สนับสนุนการควบคุมจากระบบคอมพิวเตอร์ที่ดูแลโดยกลุ่ม DMS Center
มี Production Site ติดตั้งที่ศูนย์ NCC และ Disaster Recovery Site หรือ DR Site เป็นไซต์งานสำรอง
มีผมอัครพงศ์ดูแลเครื่องเซิร์ฟเวอร์
กิติวัฒน์บริหารจัดการเว็บไซต์
วิชาติดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไป มานิตดูแลอุปกรณ์เครือข่าย
ในการคัดเลือกหัวข้อกิจกรรม กลุ่มพิจารณาจากการบริหารความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจของกฟผ.
โดยระบบคอมพิวเตอร์อยู่ในกระบวนการควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าที่อาจส่งผลให้เกิดไฟดับได้
และนำนโยบายความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศของกฟผ.มาพิจารณา
กลุ่มจึงนำเรื่องการบริหารความต่อเนื่องของระบบคอมพิวเตอร์ดังกล่าวมาทำกิจกรรม
โดยที่ปี 52 กลุ่มกู้คืนฐานข้อมูล control ได้สำเร็จ และยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ก็ยังเหลือแต่ระบบงานที่ยังไม่มีวิธีกู้คืน
ต้องการกู้คืนระบบงานสารสนเทศ